สวัสดีครับคุณผู้ชมครับศรีสะเกษชาแนลครับวันนี้จะมาทำการรีวิวกล้องถ่ายวิดีโอ ยี่ห้อ JVC นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูชื่อรุ่นกันนะครับนี่คือ JVC นะครับ JVC เป็นรุ่นที่ รองรับระบบเขาเรียกว่าระบบภาพถึง Full HD เลยนะครับ 1920x1080p นะครับถ้าต่อด้วยช่องต่อ HDMI นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูชื่อรุ่นทางด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมหงายกล้องมาดูนะครับนี่คือ JVC GZ-MG645BAG นะครับคุณผู้ชมครับกล้องถ่ายวิดีโอยี่ห้อ JVC นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับจากกล้อง JVC ตัวนี้นะครับ นี่นะครับภาพที่ซูมมานะครับ ซูมมาได้เยอะแต่ไม่แตกนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมใน นกที่อยู่ใน ไม้ตรงนี้นะครับนี่ครับซูมแล้วก็ auto focus เลยนะครับ นี่คือภาพวิดีโอจากกล้องวิดีโอยี่ห้อ JVC นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับถ่ายให้ทุกท่านดูเลยที่สถานตากอากาศบางปูนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ผมวันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งนะครับใช้มือจับเลยเดี๋ยวลองซูมมา นี่ครับ ซูมมาไกลๆแบบนี้ก็ยังคงคมชัดนะครับเนื่องจากว่า ความละเอียดนะครับ Full HD นะครับ 1920x1080p นะครับแล้วก็ มาดูในน้ำเนี่ยครับคุณผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวผมจะซูมบริเวณตรงนี้ก็แล้วกัน ดูนกตรงนี้นะครับ ถ่ายจากกล้องวิดีโอ JVC นะครับคุณผู้ชมครับดูครับนก นางนวลนะครับดูความละเอียดความคมชัดนะครับ ก็พิจารณานะครับคุณผู้ชมครับถ้า ทุกท่านสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับสำหรับ JVC ตัวนี้นะครับ JVC Full HD นะครับเครื่องกล้องถ่าย วิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะซูมที่นกที่อยู่ข้างล่างมาให้ดูนะครับ นี่ครับ ซูมมาแล้วครับแล้วก็ auto focus เข้ามานะครับ ก็ ภาพซูมไม่แตกนะครับสวยงามทีเดียวนะครับดูครับ ดูนกครับ
ถ่ายแล้วใช่ป่ะ กดถ่ายแล้วถ้าป้าไปหยุดมันป้ากดตัวเดิมลงแล้วก็กดบันทึก
นี่ครับ แม่สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ กล้อง JVC Full HD ตัวนี้นะครับดูภาพนะครับไม่มีแตกเลยครับ ซูมนกที่ล่องลอยอยู่ในน้ำแบบนี้มาให้ทุกท่านดูใกล้ๆเลยครับคุณผู้ชม ไม่มีแตกเลยนะครับภาพดูภาพสวยงามแล้วก็แจ่มครับ ดูตัวอื่นดูสินี่ครับนี่ตัวใกล้ๆนี่มาแล้วครับเนี่ย ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับ JVC ตัวนี้นะครับศรีสะเกษชาแนลนะครับเสนอขายในราคา 5,500 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกียรติจากศรีสะเกษชาแนลครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ